ครับวิทยาลัยวิทยาศาสตร์สาธารณสุขจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยตระหนักในสุขภาพของคนเมืองนะครับเพราะฉะนั้น Health Street หรือบ้านสุขภาพเนี่ยนะครับซึ่งเป็นนวัตกรรมชุมชน แห่งแรกนะครับของเมืองไทยเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยก็เป็นอันหนึ่งที่เราต้องการที่จะพัฒนาขึ้นมานะครับเพื่อพัฒนาทั้งสุขภาพกายและสุขภาพจิต ของคนในชุมชนเมืองนะครับจากจุดนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดซึ่งจะทำให้จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยของเรา เป็นจุดที่เหมือนกับเป็นประตูออกสู่ชุมชนนะครับนิสิตของเราจะได้มีโอกาส นำเสนอตัวเองนะครับพัฒนาศักยภาพของตัวเองในการที่จะเข้าสู่ชุมชน และคาดว่าในอนาคตเนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์ในการที่จะดูแลสุขภาพของประชาชน ในรอบๆจุฬาของเรานะครับบ้านสุขภาพหรือ Health Street เนี่ยนะครับสร้าง สมรรถนะหรือสร้างศักยภาพของคนในชุมชนเป็นการ refer หรือส่งต่อนะครับ คนป่วยนะครับในชุมชนไปสู่สถานบริการต่างๆนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยเราต้องการที่จะสร้างความเชื่อมั่นเมื่อคนในชุมชน มีความเชื่อมั่นในจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คนในชุมชนก็จะนึกถึงเราก่อน ถึงแม้ว่าอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพก็ตามหรือเรื่องอื่นๆก็ตามนะครับเราก็จะเป็นผู้นำแล้วก็ผู้ส่งต่อนะครับ ประชาชนเหล่านั้นนะครับเข้าสู่บริการที่จำเป็นและที่เขาต้องการท้ายที่สุดแล้วนี่ก็จะทำให้ชุมชนของเราเนี่ยอยู่ร่วมกันโดยมีความสุขและมีสุขภาพและคุณภาพชีวิตที่ดีครับ